หลายคนอาจจะไม่เชื่อวันนี้พี่เบนซ์เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยคนทำงานฝั่งขวา
ค่ะ
เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับพี่
ไอ้พวกเงินไง
คิดอะไรอยู่ลูกเต้าก็มีแล้วเนี่ย มาช่วยกันตรงนี้
อ้าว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 แล้วพูดได้ไงไปไปไปอยู่คนชาวบ้านไปอยู่กับพี่
เอออะไรอ่ะ
แล้วมันเหลืออีกคนหนึ่งเอาไว้ทำไมมันไม่ไม่
หญิงก็ร้ายชายก็ไม่หยุด
เข้าสู่เกมของเรา
ได้ค่ะและช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ
มาเกมของเราใครใหญ่ใครอยู่หลังจากจับคู่แล้วเรียบร้อยสีละสองสองท่านที่เหลือจะไม่เป็นส่วนแถมจะเป็นส่วนเกินเคยเล่นจับใหญ่ไหมแล้วมาปิดที่หน้าผากนี่แหละเราจะมีแค่สี่พอเลือกอะไรแล้วมาปิดไว้เนี่ยในทีมของท่านไม่มีใครรู้หรอกว่าใครได้เท่าไหร่แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยใครใหญ่สุดชนะไม่โดนทำโทษที่เหลือโดนหมดแต่มีการหมอบได้ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจแต่ผู้หมอบต้องคะแนนต่ำสุดแต่ถ้าเกิดหมอบแล้วคะแนนไม่ต่ำสุดโดนด้วยเลือกคู่เลือกคู่จับเลยไปเลยไปเลยไปไป
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวก็ชื่อเกมว่าใหญ่สุดนะฮะก็ดูแล้วสามสี่คนนี้พี่หม่ำใหญ่สุด
ใ
ใหญ่คือหน้าที่การงาน
ใหญ่
หน้าใหญ่เนี่ยครับ
ไม่ใช่หน้าใหญ่ครับโหนก
นี่เขาเรียกโหนกเงินโหนกทอง
ใช่ใช่
นี่ถ้าเดินไปแถวสกลนี่มีแต่คนเรียกนะมาบ้านหลังนี้มาบ้านหลังนี้เลยนี่
โอ้เยอะแยะไปสวนจตุจักรมาให้แย่งกันอยู่นั่นแหละ
อะไรอะไรหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นเอง
นี้ก็ได้นี้ก็ได้
ภาษาไทยวรรณคำขอเสนอคำว่า หมาหัวเน่า
ตกลงวันนี้ไม่มีไม่มีตัวแถมนะ ให้เป็นส่วนเกินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โหน่าสงสาร
กำลังจะเข้าปีใหม่นี่เป็นตัวส่วนเกินไปแล้วหรือ
คนนั่งหนึ่งหนึ่งคนอยู่ข้างหลังคนนั่งไม่มีสิทธิ์ลุกหันซ้ายหันขวานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลขในติดอยู่ที่คนยืนใครใหญ่ใครอยู่ เอาของลงโทษมาดูก่อนใครแพ้กิน
อ้าวผมกินด้วยผมไม่ได้เล่นกับเขาอ่ะ
คุณเล่นอยู่ ร่วมด้วย
โอ้
เป็นส่วนเกินต้อง
ส่วนเกินก็ต้องมีรับผิดชอบ
สี่ชิ้นเลยเหรอครับ
มันเรื่องนี้ยังกัน
คนละหนึ่ง
ตอนนี้ผมบอกผมถามตรงนะ ผมอยู่กับใครในเนี้ย แล้วผมอยู่กับใครแล้วผมผมจะไปกินหาพระแสงอะไรล่ะครับพี่
มันอยู่ในเกมไง
มันอยู่ในเกมเขาไม่ได้อะไรแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้แต่คุณก็ต้องมีเปรียบเทียบเชิญใส่เลยครับ
ไม่ใช่คือว่าผมกำลังจะถามว่าผมไม่ได้
นี่ใส่เลยเหรอจบจบใส่เท่ากันครั้งแรกต้องใส่เท่ากันก่อนตอนนี้ก้นใหญ่พิเศษนะเอาละ
โอ้มียีนแน่
โอเค เอาหมายเลขมา
เราเลือกเลย
เปรี้ยวแล้วกันนะอันแรกนะฮะเอาละ อธิบายความ
โอ้ยอย่างนี้เราก็ตายเลยจริงๆตายเลยเอาหยด
เลือกเลยค่ะ
ทำไมแต้มน้อยอย่างนั้นล่ะครับอ๋อ
เอาก่อนเลย
กินเลยกินเลยใส่อีกใส่อีกค่ะ
สบายแล้วสบายแล้ว คุณหม่ำครับดูของหม่ำหน่อยนะครับ
ไหนไหน หันหลังไม่ได้
เอาละ มีท่านเดียวคือไม่รู้ของตัวเองนอกนั้นเห็นอีกสามเลย
ค่ะ
หม่ำบอกไปตรงๆเลยของโหน่งเนี่ย
ของผมลอยตัวแล้ว
หม่ำ หม่ำเห็นของโหน่งใช่ไหม
เห็น
มากขนาดไหนน้อยขนาดไหน
เปลี่ยนได้ป่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ อยู่อย่างเดิมนั่นเองใครไม่มั่นใจหลบใครหลบแล้วคะแนนสูงกว่าคนอื่นนะคือไม่ได้น้อยจริงๆแล้วไปหลบไปหมอบกินเหมือนกัน
โนโนไอ้พวกที่ไม่มั่นใจอ่ะหลบไปซะ
มั่นใจเนี่ย
ผมอยากจะได้ทั้งสองเสียงคุณเท่งคุณโหน่งนี่ประมาณยังไง
นงหลบเหอะ
เฮ้ยอย่านี่เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าดูโหน่งนี่เป็นยังไง
เท่งพูดไม่ถูก
โหน่ง เชื่อพี่เถอะ
อย่าเบี้ยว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 เฮ้ยอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว
คือผมจะบอกว่าตามหลักของการเล่นเกมเนี้ยคนก็ต้องพยายามบิ้วคนที่มากสุดให้หมอบถูกไหมฮะ
ใช่
เนี่ยทุกคนก็ต้องคิดว่าเนี่ยมาบิ้วคนนี้เพราะมากสุดไง
อะไรเขามากหรือเปล่าล่ะ
เนี่ยหนักๆหัวน่ะไม่มากหรอกจ้า
ผมจะบอกเลย
อะไรอ่ะฟังฟัง
ผมพูดความจริงเลยแล้วแต่
ช่วยได้มาก
แต่อันตรายนะ
แต่ผมจะบอกอะไรให้นะว่า จะพูดอย่างนี้นั่นแหละผมไม่เหมาะ
เอางี้นะพี่หวังดีมากนะ มูก
What does it mean มู
มันมีกติกาเพิ่มเติมอย่างนี้ ใครมั่นใจว่าตัวเองเก่งดีเลิศยอดเยี่ยมสามารถเพิ่มวาซาบิลงโทษผู้อื่นได้
แล้วคนที่หมอบก็คือ
ต้องเป็นคนที่น้อยสุดแล้วหมอบสมศักดิ์ศรีไม่ต้องโดนลงโทษเลย
ค่ะ
แต่ถ้าหมอบหมอบไปแล้วคะแนนมากกว่าใครต้องกินด้วยเลย
เพราะงั้นทุกคนฟังผมเปรี้ยว
ค่ะพี่
เชื่อพี่
ทำไมคะ
ชูมือ
แล้ว
หมอบ เฮ้ย ใช่เหรอ
โอ้เสียศักดิ์เสียศักดิ์ศรี
แล้วแต่แล้วแต่ มาทีละคนเลยนะ
ลงไงพี่ลุยนะ
มองจากสายตาคุณเท่ง ผมชักไม่มั่นใจของผม
จะทำอย่างนี้เนี่ย
เมื่อกี้ว่าไง
ลูกเพิ่ม
เพิ่มโอ้
อะไร ปรึกษากันหรือยังเราอ่ะ
เดี๋ยวของตรงนั้นไม่มีใครบอกเลยคุณ ส่วนเกินไงส่วนเกิน
จะหมอบก็ได้ครับ
อ้าว
ก็นี่ไงก็ผมบอกแล้วว่าผมนึกหมอบ
เฮ้
หมอบ
อะไร
เอาจริงเหรอ
เอาดิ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 
โอ้ยเท่าที่เห็นเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เห็นสามคนนะแม่น่าไปต่อแล้วเกินผมเนี่ย
ก็หมอบเลย
หมอบ
หมอบบ้าง
แต่ไม่ออกต้องไม่ออกเฉยเฉยเฉย
หมอบได้คนเดียวเหรอ
หลายคนก็ได้
หมอบหลายคนก็ได้
แต่หมอบเนี่ยแล้วมากกว่าโดน
ต้องน้อยสุดเท่านั้น
ต้องน้อยสุดเท่านั้นน่ะรอด
เดี๋ยวแล้ว
จะหมอบสามหม่ำแล้วจะเพิ่มก็ได้กเกทับก็ได้จะหมอบก็ได้ครับ
ฝรั่งเรียก move คนไทยเรียกหมอบ ผมคนอีสานผมขอหมูบครับ
เอาหมอบแล้วหมอบนะกลับมาหนองครับ
สู้ไม่หมอบ
เออพี่เชื่อผมสู้ดีกว่าพี่
มันหนักหัวขนาดนี้ผมหมอบไม่ได้
ตกลงเป็นว่า
สู้
แต่ไม่มีเพิ่มแล้วนะ
หนูเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนกินเดี๋ยว
ไอ้นี่ก็ยุ่งหมอบอย่างเดียวเลย
หนึ่งชิ้นนะหนึ่งชิ้นละใครกินก็ได้
ขอเลือกเอาเลย
เลือกเอาเลย ตกลงคุณลองคุณลองตรงไหนสู้ใช่ไหม
สู้หรือหมอบ
สู้หรือหมอบ
เชื่อเปรี้ยว
เอาไงอ่ะพี่เอาไงอ่ะ
จริง
ใจพี่สู้ไหมล่ะ
หมอบ
เอาหมอบสาวหมอบตกลงมาโค้งไม่หมอบไม่หมอบชนะไปเลย ไม่ต้องกินคราวนี้มาดูผู้ที่หมอบ สามคนนี้
เดี๋ยว
ใครมากกว่ากินนะครับ
ใครมากกว่ากิน
มากกิน
โอ้ยรอดตัว
ยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าวมาดูทีละคนนี่นี่ของของโหน่งอยู่นี่นะ
ไงเลยไงเลย
ใครเอาใครก่อน
โยนเลย
เอาโหน่งก่อนนั้นมาเป็นโอ้โหเก้าเก้าหนึ่งเก้าเอง
ต้องว่าแล้วก็มันแปลก
กินเลยกินเลยใส่อีกใส่อีกค่ะ
สบายแล้วสบายแล้ว
เป็น แต่เก้าโดนแล้ว
ไอ้เท่งถ้ามึงหลอกคุณนะ
มึงส่งซิกก็ให้กูหมอบ
โอ้โหแล้วน่าจริงใจมากนะเฮ้ยหยวน
วันนี้ไม่มีวันเลิกลา
เดี๋ยวยังมีคนหนึ่งเดี๋ยวมามาเป็นอะไรถ้ามากกว่าสามคุณกินนะ
ดึงมา
มากกว่าสามมันเป็นเขากินไปแล้วยังไงครับ
แต่ถ้ามากกว่าที่น้อยเนี่ยกี่คนกี่คนกินหมดครับ
เหรอ งั้นก็ไม่ต้องเปิดก็กินเลย
มาเธออยากรู้อาจจะน้อยกว่าสามก็ได้
ไม่ต้องเปิดแล้วเขามั่นใจว่าต้องกิน
ออกมาเป็นอะไร
ดูซะ
บ้า
เจ็ดคุณไม่หมอบคุณสู้กันคุณกินห้าไง
คิดว่าผมรู้เรื่องเหรอ
ถ้าเราไม่น้อยอย่าหมอบถ้าเกิดเรามากคุณก็รอไปเจอกันคุณก็กินห้าเขาก็จะเขาก็แพ้แพ้สองคนแพ้สองคน
ยังมี ครับผม
มากแล้วหมอบผิดวิสัยกินอ่ะกินแล้วครับลงโทษลงโทษแล้วครับอ่าลงโทษไปแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่ยุ่งกับเขาด้วยหิว อ้าว
อร่อยจนน้ำตาไหลเลยครับในร้านนี้
เขากำลังคิดถึงแม่อยู่เดี๋ยวดูหน้าแต่ละคนก่อนเดี๋ยวดูหน้าแต่ละคนก่อนโยนคิดถึงแม่เลย เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อน เราสามครั้งพอนะฮะครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ทีมสีชมพูนะคะ
สีชมพูหนึ่งครับโทษตัวอย่างนี้ครับมาไอ้นี่คือสิ่งที่ตัวเองจะโดนลงโทษนะหมายเลขมาอันนี้นะอ่าโอเค
อันนี้นะคะ
โอ้โห รอดชัวร์พี่
อะไรไม่อะไรไม่สนใจเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์บอก
รอดชัวร์
อาจารย์สู้ตายเลย ตายกันไปข้างหนึ่งเลย
อ่ะมาดูเท่ง โอ้โห
เท่ง มึงเหมือนเดิมเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเท่งมึงเหมือนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยเท่งไม่ไปไหนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
พี่เป็นไงครับเท่ง
พี่ตุ๊กกี้
อ่ะเดี๋ยวเขาถามเขาถามเขาถามอ่ะดูน้อง
โน้มโน้มกับเท่งทำไมจิตใจตรงกันล่ะ โอ้ย
สุดท้ายนะคะ
เกมนี้
มันเหมือนบุญเก่าเขาสองคนเขาเนี่ย
ของเนี่ย
เออสองคนเขาเนี่ย
ทำไม
เนี่ยไหม
ทำบุญร่วมกันมาเหรอ
ไม่งั้นเขาจะได้เบอร์เดิมเหรอ
แล้วนี่แล้วนี่อ่ะ
อันนี้แล้วแต่คุณจะคิด
อีกแล้วเอาอีกแล้ว
แล้วแต่คุณจะคิด
ไปนิดนึงไปนิดนึง
แต่ของผมเนี่ยกูสู้ตายเลยมือนี้ ภาคกุ้ง
ครับผม
หมอบเหรอ
หมู
หมอบหมอบ
ไม่ถ้าเกิดไม่มีใครหมอบผมจะได้หมอบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งที่ตัดสินใจดีๆก่อน
เออมึงแอคมากกูจะเลือกให้มึงสองอันเลย
ถ้าคนไม่สู้เลยหมอบ
หมอบได้แต่หมอบอย่าลืมนะต้องน้อยที่สุดถ้าหมอบแล้วยังไม่น้อยโดนเหมือนกัน
เออ ไปเลย
อ่าโอ้โหนี่ระดับตุ๊กตาทอง
วิจารณ์ของพี่ดิ
อ่ะพูดไปตรงๆ
พูดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องอาจจะไม่เห็นหน้าเขา ตัดสินใจหมดเวลาแล้ว
ไม่หมอบ
สู้สู้
ลงแล้วลงว่าไง
หมอบไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่โหน่งบอกเท่งเท่งบอกโหน่งที่เป็นไง
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ไม่ไม่ตลกนะ
ไม่ตลกเลย
บอกยี่เอออ่านะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ตลกเลยจริงๆสีหน้าจริงๆนอง
อ่ะดูดู
ผมคนแรกเลย
หมอบเลย
หมอบ
หมอบนะฮะ
ของเราหมอบเหอะไม่ต้องแล้วเปรี้ยวพี่รู้ พี่รู้แต่ครั้งแรกแล้ว เฮ้ย ผมคือต้องยังไงดี หมอบ
เอาไง
หมอบครับผม
หมอบคุณเหลือสองคนแล้วว่าไงทางนี้เหลือสองคนแล้ว
หมอบ
คุณหม่ำไม่หมอบนะ
ก็เป็นผู้ชนะอย่างสิ้นเชิง
เอาละใครอยากจะเผยตัวเองก่อน
รู้ค่ะปั๊บ
ถ้าน้อยกว่ารอด
รอด
มากกว่าแปดสิบโดน
แต่เมื่อกี้หนูบอกบอกพี่ว่าไงนะ
เดินมา
ส่งพี่เลย
ต้องเฮ้ย ทางเราเนี่ยไม่ค่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของพี่สารไหม ลง
หยิบไปเลย
น้อยกว่าสามไม่ได้น้อยกว่าสามไม่ได้เป็น
สอง
เป็น
สาม
บอลยังไม่เห็นตัวเองเลยดูตัวเองก่อนเท่าไหร่ โอ้โห ชนะเลิศเลยอ่ะมาลงโทษสองคนที่มาลงโทษฝั่งนี้เลยครับ
ลงก่อนเลยของพี่เอาอันเดียวพอ
อันเดียวกันเล็กๆก็ได้เพ่ง
ยังไงก็ลงโทษไม่รู้นะยิ่งคุยนานน้ำยิ่งกระฉับ
เทเลยเหรอเยอะเทเลยเหรอ
ยืดขายืดขา
เร็วเร็ว
มันเยอะไปเท่ง อย่างนี้นี่นี่ โอ้โห ถ้าช่วยอย่างเงี้ยพี่จะช่วยผมเลยไอ้เท่งมึงนี่ทำอะไรทำทีเผลอตลอด
ไม่เผลอสองแล้วเหลือครั้งหนึ่ง
ชีวิตมึงจะทำเผลอตลอดเมียมึงเผลอมึงก็ทำ อ๋อละมั้งเท่ง
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ยาวยายา อะไรหม่ำอะไร
เพื่ออะไรพี่
เผื่อปวดท้อง เผื่อเผื่อมันมันร้อนแล้วปวดท้องไงกินกันไปก่อน
มันคืออะไรอีกพี่ ล้างตาทำบ้าเลย
เผื่อมันร้อนไง
เกมสุดท้ายตัดสินมา
ดินสอพอง
เอาหมายเลขมา
อันบนเลยจ้า
ไม่ต้องเชื่อใครนะพี่
ไม่เชื่อใครแล้ว
เรายืนหยัดนะ
ไม่เชื่อใครแล้วมึงกูก็ไม่เชื่อ
ทุกคนดูสิ่งที่เขาได้ไป
น้อง เหมือนเดิม
ห้าก้มอันไหนอันนี้ เท่านี้เอาละ
แต่เกมนี้พี่ไม่ตลกพี่พูดจริง
จากใจเลยนะ
จากใจเลย
ให้
สาธุ เนี่ย
เอ้ามาซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวาด้วย อ่าไปไง
เฮ้ยไอ้แท่งเนี่ยสงสัยมันชอบเลขขี้เนี่ย
ผมไม่มีการอาฆาตนี่เกมคือเกมไง ถือว่าไม่ได้ทรมานถือว่าอะไร
อ่ะ
จากใจผมนะ
ยังไง
ดูดู
โอเค
ไม่ยอมกันจริง
เฮ้ยโอ้
พูดถึงตัวเองหน่อยสิ
ผมสู้ตาย
สู้ได้ไหม แย่สู้ตัวแย่มาก
อะไรอะไรอะไรคือผมมองของผมแล้วนะลักษณะผมมองสีหน้าแต่ละคน ผมว่าแต่ละคนน่ะคือไม่สนใจอันนี้เลยอ่ะ คือตอนนี้ มันสนใจกันสามัญอ่ะอันนี้มันไม่สนใจอ่ะ ผมชักจะยังไงยังไงกับกับคุณแล้วนะคุณเท้ง
หมอบไม่หมอบสู้ไม่สู้ใครมั่นใจ
คือสายตาตอนนี้นะบอกกันเลยจุดเราคือจุดสนใจของพวกเขา หมอบไปซะหยวน อย่าสู้หมอบ
เฮ้ย
ได้ดิ
หมอบไปหยวน
อย่า
หม่ำกับเท่งยืนคู่นี่
อ่ะ
โอ้โหน่าเชื่อใจทุกคนไหม
อ่ะมัม
เฮ้ยไม่สู้สองคนเลยอ่ะ ผมตัดสินใจแล้วครับ
ว่า
ไม่รู้ดิมีจิตสังหรณ์
ไม่ไม่ให้ให้คนนั่งตัดสินใจดีกว่า
ไม่เกี่ยว
กลุ่มนี้สีน้ำเงิน
รวมพลังกันหมอบ
หมอบนะฮะ
ดูสีหน้ามันสิพี่
โอเคตกลงหมอบนะ
หมอบครับผม
หมอบ
ผมขอวัดกับโหน่งครับ
คือ
หมอบครับ
อ้าว
หมอบแล้ว
สองคนใครมากกว่าโดนนะเหลือสองคนเนี้ยถ้าสู้ก็สู้
สู้ค่ะ
ถ้าบอหมอบ
สู้
สู้เหลือหม่ำคนสุดท้ายแล้วสู้หรือหมอบ ถ้าเยอะแล้วหมอบแพ้ไม่ได้
ให้พี่เล่นนะให้พี่เล่นแล้วคนฮาจางๆเราก็ถีบพี่ก็ได้
อย่าสู้ไม่สู้ เต็มตัวสู้
น้อง วิเคราะห์
วิเคราะห์ดูหน้าดูหน้า
ผมพูดครั้งสุดท้ายนะ
ถ้าหนงพูดไม่จริงสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเวิร์กพอยต์นี้ขอให้ฟันปลอมเมียมึงร่วง
ถ้าเป็นงั้นขอให้ฟันปลอมเมียร่วงมอบ
อุ้ยเอาจริงด้วยอ่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเท่งมัมมอบ
สู้พี่
อะไรวะ เอาแล้วโอ๊ยเอาแล้ว
พี่ชนะพี่สู้
อะไรของเขาเนี่ย
หนึ่งสองสามฮึบอ่ะ หมอบ
ไม่เป่าทำไมอ่ะ ไม่เป่าทำไมอ่ะหมอบสามคนโดนสองนะไม่รู้ใครนะ
เปลี่ยนใจได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วได้แล้วเอ้านี่รอดเหรอครับผมรอดไปแล้วทางนี้รอดไปแล้ว โอเคเท่านั้นคนหนูเขาไม่รู้ตัวเองเขาไม่รู้ตัวเองน้องมาก่อนเปิด
เลยนะ
มากกว่าสิบโดนเย้โอ้โห โอ้ยน้อยกว่าสิบรอด มากกว่า
โอ้โห เปิดมาท้าเปิดมาท้า
เดี๋ยวมึงหนี
สิบห้าสิบห้า ชนะเลิศเลยชนะเลิศเลย อะไรทำให้มาหมอบเนี่ยบอกหน่อยสิ
ฟันปลอม
ผมพูดครั้งสุดท้ายนะ
ถ้าหนูพูดไม่จริงขอให้ฟันปลอมเมียมึงร่วง
มอบ
ใกล้ๆเลยครับ
นั่ง
ผมบอกพี่สู้ไม่สู้ไง
ญาติโยมมานะฮะที่จะบวชนะฮะเข้ามาเลยนะฮะจะเริ่มพิธีนะครับ
อ่าน้ำหน้าเขาไอ้น้อง ลอง เขาให้ทำสองคน
ตายแล้ว หมดซะแล้ว
แต่ผมยังไม่สะใจไง
เอาได้อีกได้อีกนี่เจ้าภาพ
โอ๊ย หายใจไม่ออกหายใจยังไงอะ
โอ้ทำผมไม่ให้ด้วยทำผมปาดปาด
ต่อต่อไปนี้นะพี่จะไม่แกล้งโหน่งแล้ว
เลือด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 มิวเลือดด้วยเลือดเลือดนี่ไง
โอ๊ยตาย
มาสรุปคะแนน
น้องหยวนนะคะได้ไปศูนย์คะแนน
เปรี้ยว
เปรี้ยวศูนย์คะแนน ภาคลุงหนึ่งคะแนน